ตอนนี้คุณก็อยู่กับเกม Slendrina The School นะ แล้วก็ไปดูกันนะว่า ไอโรงเรียนเนี้ยมันน่ากลัวขนาดไหนกันนะ ไปดูกันเลย เอาหมดอะไรดีเนี่ย เป็นมีเดียมกันแล้วกันนะทุกคนนะ ไป เราก็ เหมือนเราจะ อยู่ในห้อง ที่ไหนสักแห่งนะเนี่ย เหมือนจะอยู่ในโรงเรียนนะทุกคน โอ้โห เดินช้าขนาดนี้แล้วเราจะ วิ่งหนีผีทันหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันมืดอย่างนี้ ได้ข่าวว่าผีเกมนี้ พูดไม่ทันขาดคำ มันก็ ผีเกมนี้มันน่ากลัวมาก เมื่อกี้พูดไม่ทันขาดคำเลยนะทุกคน เราต้องตามหากุญแจให้ครบนะ ว่าแต่กุญแจเนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันบ้างเนี่ย เราต้องจำห้องไว้ด้วยนะทุกคน ว่าเราเข้าห้องไหนแล้วบ้าง ไม่งั้นเดี๋ยวจะลืมนะ เอ้า ห้องนี้ล็อกอะ ห้องนี้เข้าได้นะ ใครทำกระดานบอร์ดพังเนี่ย เด็ก เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เจ้าผีบ้า มาดีไรตกใจทุกที เด็กไม่ตั้งใจเรียนแล้วเล่นกันทำให้กระดานบอร์ดพังหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปฝั่งนู้นกันก่อนละกัน เรายังไม่เจอกุญแจสักกระดอกเลยนะเนี่ย ห้องนี้มีอะไรหรือเปล่า เฮ้ยไม่มีอะไรเลย แล้วกุญแจมันหายไปไหนหมดเนี่ย เฮ้ย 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 ไอประตู โอ้ย หล่อนประตูปิดเองได้ ห้องนี้มีอะไรหรือเปล่า เฮ้ย นี่มันจะไม่มีกุญแจกันเลยเหรอเนี่ย นี่เราเดินไปเดินมาหลายรอบแล้วนะนี่ เฮ้ย อะไรอะ กล่องพยาบาลเหรอ เก็บไปก่อนแล้วกัน โห แต่ห้องนี้ใหญ่มากเลยนะเนี่ย รู้สึกว่าจะใหญ่ที่สุดเลย เอ้ย ได้มาแล้วน็อต1 ชิ้น ได้1 ชิ้นแล้ว กุญแจ เฮ้ย เสียงอะไรอะ ไม่มีอะไรนะ เอ้า ไอประตูยังไม่ได้กดเปิดเลย ไปเร็วทุกคน เราไปขันห้องริมสุดกัน เราจะเคลียร์ไปทีละชั้นนะ ว่าแต่ห้องไหนเนี่ย ห้องนี้หรือเปล่า ไป เปิดได้แล้ว ห้องนี้มีที่ กล่องปฐมพยาบาลด้วยนะ เฮ้ย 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 อะไรอะ เฮ้ย มาแวบๆแล้วก็ไป นี่ไง 2 ตัวแล้ว เมื่อกี้ยังไม่ทันได้หลอกเรานะ เราตกใจแป๊บเดียว แต่ถ้ามาให้เห็นเหมือนเมื่อกี้นี้แล้วก็เราคงสะดุ้งแน่ เราจะขึ้นไปข้างบนก่อนละกัน เพราะว่าชั้นล่างมีกล่อง ปฐมพยาบาล1กล่อง ห้องนี้อะไร อะไรเนี่ย ใครไม่ยอมทำเวรเนี่ย เดี๋ยวจะบอกครู โอ้โห ฮะ กุญแจ เฮ้ย ใครเนี่ย อึไม่ลาด นี่ก็อึไม่ลาด อึไม่ลาดอีกแล้วอ่ะ อ้าว ใครเอาไปนี่เนี่ยเปื้อนอึ ใครนะ เอาน็อตมาไว้ในนี้ มันก็เปื้อนอึหมดสิ อันนี้น่าจะ เอ้ย เฮ้ย นี่เป็นห้องครัวนะ เฮ้ย เฮ้ย เจ้าวิญญาณ ตามหลอกหลอนเราอยู่ได้ โอ้โห นี่ ไม่มีอะไรแล้วเปิดไว้ เอาไว้ทำไมกันเนี่ย อ้าว กล่องปฐมพยาบาลอีกแล้ว ทุกคน อะ กระทะ กล่องปฐมพยาบาล เราเจออีกแล้ว โอ้โห ว้าย เอ้ย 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 ไปยัง โอ้โห เฮ้ย อยู่ๆก็มา ตกใจหมด เจ้าผี เฮ้ย อันนี้น่าจะเป็น โต๊ะกินข้าวของเด็กนักเรียนนะ มีอะไรหรือเปล่า โห เรียงเป็นระเบียบมากเลยอะ แต่ไม่มีของเลย ไปดูกันต่อ ห้องครัวแล้วก็ห้องโต๊ะกินข้าวเหรอ ตอนนี้เราก็ได้มา8ชิ้น4ชิ้นแล้ว เจอแล้วใครเอามาวางไว้นี่ขอบคุณนะ นี่ไง อะไรเนี่ย เหมือนว่าจะเป็น ห้องพยาบาลนะทุกคน เจออีกแล้ว วู้ เฮ้ย อย่าเพิ่งมานะ เรากลัวนะ เฮ้ยกุญแจ เฮ้ยมุดกระดานหนีเฮ้ยไปยังไปแล้วเฮ้ย ฉันจะมาช่วยเธอนะเนี่ย เธอจะไม่ต้องมาหลอกหลอนเราด้วย ชอบมาหลอกหลอนกัน นี่ก็ไม่มีอะไรเลยนะ นักเรียนหายไปได้หมดเนี่ย เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย เหลืออีกชิ้นเดียวเท่านั้น อันนี้เฮ้ย ไปยัง นี่เหมือนเป็นห้องปกครองหรือเปล่า ได้กล่องพยาบาลอีกแล้ว เฮ้ยตรงนี้มีลิ้นชักด้วยอ่ะ ไปดูสิ แค่กล่องเดียวเท่านั้น เหลืออีกชิ้นเดียวเท่านั้น ได้เวลาต้องขึ้นชั้นบนกันแล้วล่ะทุกคน ไปขึ้นไปดูซิว่ามีอะไร อ้าว ข้างบนล็อก ต้องใช้อะไรเปิดเนี่ย ไป ลงไปดูข้างล่างดีกว่า เมื่อกี้ชั้นนี้เราเคลียร์ไปแล้วนะ ก็เหลือชั้นล่างสุดเลยอะ ไปดูกันซิว่ามีอะไร นี่ไงกุญแจดอกสุดท้าย อ้าว เหมือนจะเห็นตุ๊กตาหมี Teddy หรือเปล่าอะ ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยนี่ไง เอาไอ้ตัวนั้นมาต่อนี่หรือเปล่าเนี่ย แต่ว่ามันบอกว่าต้องให้ครบ8ชิ้นนะเอ้า เฮ้ยพอดีเลย ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปเลย เอา Teddy เธอมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย ฮะ แล้ว ทำยังไงต่ออ่ะ เฮ้ยทำอะไรต่อ ให้เอา Teddy เข้าไปเผาเหรอ ฮะ เอ้า อุ้ยอุ้ยอุ้ยรอบสอง โอ้ย แล้วจะให้เราทำอะไรต่อไปเนี่ย กล่องพยาบาล หรือว่าให้ขึ้นไปข้างบนหรือเปล่า ข้างบนอาจจะเปิดแล้วก็ได้นะ เพราะเรายังเหลือกุญแจอีกหนึ่งดอก โอ้ยทำไมมัน ขึ้นนานเหลือเกินเนี่ยปวดขาไปหมดแล้ว อย่าเพิ่งมานะ นี่ไง เอาละ ฮะ ที่นี่มัน อ้าวให้ใส่ Teddy ลงไป เรียบร้อย เฮ้ยอะไรอะ รูปเหรอ ให้เราทำอะไรอะ นี่มัน ภาพวาดเด็กนักเรียนเหรอ โอ้โห ใครมาวาดอะไรแบบนี้เนี่ย นี่มันวาดรูปปีศาจชัดๆเลย ไปเราไปข้างล่างกันเอารูปไปเผาหรือเปล่านะ ว้าย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนหลายๆดอก โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร เหมือนเราโดนถีบตกบันได มาใช่ไหม เฮ้ย อะไรของเธออะ เฮ้ยเฮ้ยอย่ามาอย่านะ เฮ้ยเฮ้ยฉันกลัวแล้ว เธอเป็นใครเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปแล้วไปแล้วอะ เฮ้ยจบแล้วเหรอ อะไร จบแล้ว จบแบบงงๆอ่ะ ก็จบกันแล้วนะสำหรับ Slendrina the School
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับขอบคุณมากครับ